สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ อยู่กลุ่ม CMU ค่ะ ก็จะมาเล่าพระพรนะคะ ก็คือว่าเทอมที่ผ่านมาเนี่ยหยกได้มีโอกาสไปแข่งกฎหมายประเภททีมนะคะ แล้วก็ได้ที่ 1 กลับมาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่าเทอมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเทอมที่เรียนหนักมากค่ะ ก็คือเรียนกฎหมายถึง 7 ตัวเลย แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวในการแข่งขันเนี่ย น้อยมากๆนะคะ เราจริงๆก็เตรียมตัวมาทั้งเทอมนั่นแหละ แต่ว่าด้วย ตารางเรียนที่แน่นมากๆ แล้วก็เวลาเตรียมตัวที่มันกระชั้นชิดหมดเลยเนี่ย มันทำให้แบบว่าทุกอย่างดูแบบ แน่นดูรัดตัวไปหมดเลย พอใกล้เวลาที่จะไปแข่งแล้วเนี่ย ก็คือช่วงสอบปลายภาคพอดีนะคะ บางวิชาก็ต้องเลื่อนไป ก็คือมันแข่งวันที่ 13 สอบเสร็จวันที่ 11 วันที่ 12 เดินทางไปที่เชียงรายก็คือไปที่แม่ฟ้าหลวงนะคะ พอไปถึงเนี่ยก็เย็นแล้ว กินข้าวอาบน้ำเตรียมตัว แล้วก็ อ่านทบทวนเนื้อหากับเพื่อนในทีมเนี่ยค่ะจนถึงตี 3เลย พอถึงเวลาพออีกวันหนึ่งเนี่ยวันที่ 13 ที่ต้องไปแข่งเนี่ยก็คือต้องตื่นตั้งแต่6โมงเช้าเพื่อไปลงทะเบียนให้ทันตอน8โมงนะคะ ก็แบบเหนื่อยมากๆ แล้วช่วงก่อนจะแข่งเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ เหนื่อย รู้สึกว่าแบบง่วงนอนมากเพราะว่าได้นอนแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงเองนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้าในคืนที่ ก่อนไปแข่งเนี่ยค่ะก็เพื่อนที่นอนด้วยกันเนี่ยเขาก็ถามว่าแบบเนี่ยหยกอ่ะเป็นคริสเตียนใช่ไหม ก็บอกว่าใช่แล้วก็แบบเขาก็ถามเกี่ยวกับพระเจ้าเราก็แบบก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็มีโอกาสอธิบายไปนิดนึงอธิบาย เรื่องราวเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าไปให้เขาฟังนิดนึงเท่าที่ความรู้เรามีนะคะ แล้วก็พอวันต่อมาเนี่ยที่ไปแข่งแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกไม่พร้อมเพราะว่าก็แบบคือด้วยกฎหมายที่เราไปแข่งนะคะมันเป็นกฎหมายที่มันไม่ได้บรรจุอยู่ในหลักสูตรของป.ตรีนะคะ ก็คือมันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งมันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการขัดกันทางอาวุธ มันก็คือกฎหมายเกี่ยวกับ feel แบบสงครามอะค่ะเช่นพวกอิรักทำสงคราม หรือว่าเวลาขณะที่เกิดสงครามเนี่ย เราเป็นกฎหมายที่บอกว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ เราไปให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ของสงคราม feel แบบประมาณ UN นะคะ ซึ่งมันเป็นกฎหมายที่ทั้งทีมเนี่ยหรือแม้แต่อาจารย์เองเนี่ยต้องเริ่มกันใหม่หมด ก็คือต้องไปหาหนังสือมาอ่าน ต้องไปดูจากคำพิพากษาสากลที่เป็นภาษาอังกฤษไปดูจาก YouTube ไปดูจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันเป็นการแข่งบทบาทสมมุติ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการแข่งที่แบบเป็นการตอบกฎหมายทั่วไปอย่างที่แบบเคยแข่งมา แล้วก็พอถึงเวลาจริงแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าแบบ แบบยังไงก็มาถึงแล้วก็แบบขอพระเจ้าเสริมกำลังขอพระเจ้าแบบให้สติปัญญาให้ความรู้เราก็แล้วกันแล้วก็มันมีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งแบบย้ำเตือนขึ้นมาว่าจงวางใจในพระเจ้าและอย่าพึ่งพา ความรู้ของเจ้าอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ทำให้เราแบบมั่นใจ กับตัวเองมากขึ้นว่าแบบยังไงแบบเรามาถึงนี่ละ มันก็แบบเต็มที่ละกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอถึงเวลาแข่งเนี่ย ช่วงเช้าเราก็แบบก็รู้สึกจริงๆ ความรู้สึกตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าด้วยความที่มันไม่เคยเจอไม่มีประสบการณ์มาก่อนเป็นครั้งแรกที่มช.เองก็เพิ่งส่ง ไปแข่งกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเหมือนกันมันก็รู้สึกว่า มันยังมั่วๆยังอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะก็แต่ว่าแบบอาจารย์เขาก็บอกมาว่าเฮ้ยทางทีมงานเนี่ยก็แบบบอกว่าเขารู้สึกว่าประทับใจแบบทีมมช.จังเลยที่แบบมีความพร้อมมีการเตรียมอุปกรณ์ไปเต็มที่แบบ มีการแบบกล้าที่จะแบบ พูดกล้าที่จะแสดงออกกับเจ้าหน้าที่แต่เหมือนกับตัวเราเองที่แข่งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ จนกระทั่งเขาประกาศว่ามีที่1ที่2ที่3ใช่ไหมคะที่3ไม่ใช่ของเรา แล้วก็ที่2จริงๆมช.นะคะนิติมช.ส่งไป2ทีมนะคะก็ที่2เป็นทีมเพื่อนของเราแค่นี้เราก็แบบ ดีใจแล้วว่าแบบ เรามากับเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยได้ที่2ไปแล้วก็โอเคแล้ว พอผลสุดท้ายประกาศอันดับ1ก็เป็นทีมของตัวเองเป็นแบบเป็นเลขของตัวเองแล้วก็แบบเฮ้ย มองหน้ากันกับเพื่อนว่าแบบใช่หรือเปล่าสรุปก็คือแบบ ก็ได้ถ้วยรางวัลไปลงไปรับรางวัลนะคะแล้วแบบ ก็พูดกับเพื่อนตรงนั้นเลย ว่าแบบเห็นไหมล่ะว่าพระเจ้าของหยกเนี่ยเจ๋งแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบก็ขอบคุณพระเจ้ามากที่แบบ ทำให้แบบมีประสบการณ์ที่ดีทำให้คว้าชัยชนะกลับมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ